จากนั้นหลวงพ่อก็ได้สั่งให้เอาเชือกเส้นใหญ่มาผูกที่เอวของพลทหารจ๊อกอย่างแน่นหนา และพาไปที่สระน้ำแห่งหนึ่ง ที่อยู่ภายในวัด ให้พลทหารผู้นั้นนั่งคุกเข่าลงกับพื้นอยู่ที่ข้างสระ แล้วสั่งให้หลับตาพนมมืออยู่นิ่งๆ ส่วนหลวงปู่เองนั้นก็จับปลายเชือกเอาไว้แน่น พลางก็บริกรรมพระคาถาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เป่าพรวดลงไปที่ศีรษะพร้อมกับใช้ฝ่ามือ ที่ไม่ได้จับปลายเชือกตบลงไปบนที่กลางหลัง พร้อมกับผลักให้พลทหารจ๊อกนั้นตกลงไปในสระน้ำเสียงดังตูมใหญ่ เรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน ตอน วิชาเสกคนให้เป็นจระเข้ วันรุ่งขึ้นเสด็จในกรมก็เลยได้ขึ้นไปสนทนากับหลวงปู่ศุขบนกุฏิ แต่ว่าในการสนทนาในวันนั้นส่วนมากก็วนเวียนกันอยู่กับเรื่องของฤทธิ์อาคมเสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย หลวงปู่ศุขก็เล่าบอกตามความเป็นจริงในทางที่ตนเองยึดถือปฏิบัติ ยิ่งพูดคุยกันมาก เสด็จในกรมก็ยิ่งรู้ว่าหลวงปู่ศุขมีอาคมมากมาย ทั้งยังสามารถที่จะเสกคนให้เป็นจระเข้ได้อีกด้วย ในตอนหนึ่งของการสนทนา หลวงปู่ศุขก็ได้สอบถามกับทางกรมหลวงชุมพรว่า ปรารถนาจะใคร่ชม คนกลายเป็นจระเข้หรือไม่ เสด็จในกรมและข้าราชบริพารที่นั่งอยู่ต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากเห็นคนกลายเป็นจระเข้ เมื่อทุกคนอยากดูการเสกคนเป็นจระเข้ หลวงปู่ศุขจึงได้บอกให้เสด็จในกรม ทำการคัดเลือกคนที่มีรูปร่างล่ำสันแข็งแรง พระองค์จึงคัดเลือกพลทหารมาได้คนหนึ่งชื่อพลทหารจ๊อก จากนั้นหลวงพ่อก็ได้สั่งให้เอาเชือกเส้นใหญ่มาผูกที่เอวของพลทหารจ๊อกอย่างแน่นหนา และพาไปที่สระน้ำแห่งหนึ่ง ที่อยู่ภายในวัด ให้พลทหารผู้นั้นนั่งคุกเข่าลงกับพื้นอยู่ที่ข้างสระ แล้วสั่งให้หลับตาพนมมืออยู่นิ่งๆ ส่วนหลวงปู่เองนั้นก็จับปลายเชือกเอาไว้แน่น พลางก็บริกรรมพระคาถาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เป่าพรวดลงไปที่ศีรษะพร้อมกับใช้ฝ่ามือ ที่ไม่ได้จับปลายเชือกตบลงไปบนที่กลางหลัง พร้อมกับผลักให้พลทหารจ๊อกนั้นตกลงไปในสระน้ำเสียงดังตูมใหญ่ สายตาทุกคู่จ้องเป็นจุดเดียว กรมหลวงชุมพรยืนมองร่างของพลทหาร ที่ตกลงไปน้ำนั้น ท้องน้ำแตกกระจายเป็นวงกว้าง คันน้ำสงบลงจึงไหลเห็นร่างของจระเข้ตัวโต ลอยอยู่ในน้ำส่วนหัวของมันมีเชือกผูกติดตัว แล้วก็ตัวก็แหวกว่ายวนเวียนอยู่สะบัดหางฟาดน้ำอยู่ไปมา ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างก็อัศจรรย์ในความขมังเวทของหลวงปู่ศุข ส่วนกรมหลวงชุมพรทรงทอดพระเนตรดูลูกน้อง กลายเป็นจระเข้แหวกว่ายอยู่ในสระน้ำด้วยใจเต้นระทึก ร่างของจระเข้พยายามตะเกียกตะกายเพื่อที่จะดำดิ่งลงสู่ก้นสระ ติดแต่ว่าถูกล่ามเชือกอยู่ หลวงปู่ศุขได้กล่าวกับเสด็จในกรมว่าท่านจะให้ลูกน้องกลับกลายมาเป็นคนหรือว่าจะให้เขากลายเป็นจระเข้อยู่อย่างนั้น เสด็จในกรมหลวงชุมพรได้ตรัสตอบว่าต้องการให้เขากลับมาเป็นมนุษย์อย่างเดิม หลวงปู่ศุขจึงได้ให้พวกทหารช่วยกันดึงเชือกให้หัวของจระเข้โผล่ขึ้นมาพร้อมกับสั่งกำชับว่า อย่าปล่อยให้เชือกหลุดมือหรือขาดเป็นอันขาด หากจระเข้หลุดลงไปแล้วมันจะดำดิ่งลงลึกกบดานลงไป ที่ก้นสระ โอกาสที่จะทำให้คืนร่างกลับมาเป็นคนนั้นคงจะยาก พวกทหารจึงช่วยกันดึงรั้งเชือกกันสุดแรง กลายเป็นการชักเย่อกันระหว่างคนกับจระเข้ส่วนหลวงปู่ศุขท่านก็เดินไป ที่กุฏิกลับไปยังที่กุฏิ พอครู่ใหญ่ก็ถือบาตรน้ำมนต์ ตรงมายังขอบสระที่จระเข้กำลังตะเกียกตะกายหนีจากนั้นท่านได้บริกรรมคาถากำกับ น้ำมนต์อยู่อึดใจใหญ่ แล้วท่านก็ได้สั่งด้วยเสียงอันดังว่าเอา ออกแรงดึงขึ้นมาหน่อย ทหารทุกคนทำตามออกแรงดึงให้ร่างของจระเข้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ หลวงปู่ศุขจึงเอาน้ำมนต์ที่เสกแล้วนั้นเทราดลงบนหัวจระเข้ แล้วความอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้นเป็นคำรบที่สองนั่นก็คือร่างของจระเข้ที่ดิ้นรนและฟาดหางไปมานั้น ค่อยๆมีอาการสงบลง แล้วร่างของจระเข้ที่ขรุขระขรุขระอยู่นั้นก็ได้กลายเป็นผิวเนื้อของมนุษย์ที่ทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็น พลทหารคนเดิมในเวลาต่อมา กรมหลวงชุมพรทรงมองดูทหารผู้นั้นด้วยความอัศจรรย์ในเป็นที่สุด เรื่องที่พระองค์ไม่เคยพบเคยเห็นในชีวิตนี้ก็ได้มาเห็นที่วัดของหลวงปู่ศุข อันหนึ่งจากหนังสือพระประวัติพระเจ้าบรมวงศ์เธอพลเรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์โดย ชัยมงคลอุดมทรัพย์นั้น ได้บันทึกไว้เป็นความตอนหนึ่งดังนี้ จากการบอกเล่าของพลทหารจ๊อกที่ภายหลังร่างนั้นได้กลับกลายเป็นคนว่า ขณะที่ตนลงไปในสระก็ไม่ได้รู้สึกตัวว่าตัวเองนั้นเป็นจระเข้แต่ประการใดเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองนั้นมีพละกำลังมหาศาลผิดปกติเท่านั้น และก็แหวกว่ายน้ำด้วยจิตใจคึกคะนองฮึกเหิม ในการดำผุดดำว่ายทั้งที่มองตัวเองแล้วก็มีร่างกายเหมือนกับคนทุกอย่าง ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับวิชาเสกคนให้เป็นจระเข้ของคุณทวีเย็นฉ่ำ ผู้ที่ศึกษาวิชาไสยศาสตร์คนหนึ่งของเมืองไทยก็ได้กล่าวไว้ว่า จระเข้วิชาก็คือ คนซึ่งแก่กล้าวิชาคมและมีเหตุให้กลายร่างเป็นจระเข้ เพราะความเรืองวิชาคมของตนเอง จะเป็นด้วยเหตุบังเอิญหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้ไม่สามารถที่จะรดน้ำมนต์ลงไปที่ตัวจระเข้ได้บุคคลผู้นั้นก็จะ กลายร่างเป็นจระเข้ต่อไปจนกว่าจะ แก้มนต์ที่กำกับหรือมนต์อาถรรพ์นั้นได้ ดังเช่นตำนานจระเข้คนจากจังหวัดพิจิตรอันเป็นแดนอาถรรพ์ต้นกำเนิดนิทานพื้นบ้านอันลือลั่นเรื่องของไกรทองและก็ชาละวันนั่นเอง มีเรื่องเล่าจากนายเนตรแพงกลิ่น ที่เคยบวชเรียนอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าก็ได้เล่าถึง เหตุการณ์ที่คนกลายเป็นจระเข้ แล้วมาให้หลวงปู่ศุขช่วยแก้อาถรรพ์ให้ฟังว่าณท่าเรือทองนี้อยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่ามีการลงอาถรรพ์ไว้ หากจระเข้วิชามาถึงที่ท่าเรือทองนี้จะต้องลอยหัวโผล่ขึ้นมา ไม่สามารถดำน้ำได้อยู่อีกต่อไป คราวนี้พวกญาติญาติก็จะได้นำน้ำมนต์หลวงปู่ ศุขไปราดที่หัวจระเข้วิชาก็จะกลายกลับขึ้นมาเป็นคนตามเดิม โดยจะนอนแน่นิ่งเกยตื้นอยู่ที่ริมตลิ่งนั้น บางทีก็มีเรื่องทุลักทุเลที่ไม่สามารถที่จะราดรดน้ำมนต์ลงไปที่หัวจระเข้ได้เหมือนกัน ทั้งนี้เพราะว่า ความกลัวของบรรดาญาติญาติทั้งหลายหรืออะไรก็ตามแต่บางทีมันก็เป็นเดือนเดือนหรือเป็นปีๆก็มี จระเข้วิชานี้เมื่อถูกราดรดด้วยน้ำมนต์แก้อาถรรพ์แล้ว ก็จะกลายเป็นคนนิ่งเงียบไม่ยอมพูดจา ญาติญาติก็จะช่วยกันประคองไปหาหลวงปู่ศุขที่กุฏิ ท่านก็จะทำพิธีแก้อาถรรพ์รักษาให้ นานอยู่ประมาณสัก 7-8 วันคนผู้นั้นถึงจะพูดได้ ในบันทึกของนายเนตรแพงกลิ่นนั้นก็ยังกล่าวอีกว่าเคยเห็นมีการรักษาจระเข้วิชานี้ประมาณถึง 3-4 คนเท่านั้น และทั้งหมดก็จะเป็นจระเข้จากจังหวัดพิจิตร จุดสังเกตจระเข้วิชา ปากจะสั้นมีรูปร่างเหมือนหัวปลี ย้อนกลับมาเรื่องของเสด็จในกรมหลวงชุมพร ในขณะที่พระองค์ได้เห็นการเสกหัวปลีเป็นกระต่ายขาว จนถึงการเสกพลทหารจ๊อกให้กลายเป็นจระเข้นั้นทรง อดรับสั่งว่าอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี้ เหนือกว่าพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆที่พระองค์ได้เคยประสบมา รู้สึก ว่าพระองค์นั้นจะพอพระทัยจึงได้ฝากพระองค์ ถวายพระองค์เป็นศิษย์สำนักวัดปากคลองมะขามเฒ่าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวานตอนเสกคนให้เป็นจระเข้ก็ได้จบลงในวันนี้แล้วนะครับ ถ้าท่านผู้รับชมรับฟังชอบเรื่องเล่าแปลกๆมหัศจรรย์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เมื่อมีตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดการรับฟังนะครับ ช่วยกดไลค์และแชร์ให้กับช่องทางรายการด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ครับ สวัสดีครับ